เราน้องผมก็เขียนไม่เป็นฮะเราก็มีมีดไว้แทงน้องฮะ อ้าวอ้าวตีเหรอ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 อ้าว อ้าว ตาย มาสิมา
เด็ก
มาไปบ้านพี่แคนไหม
อ่า
มาไปบ้านพี่แคน
ไม่มีมีด ไม่มีมีด
ครับไปบ้านพี่แคนมา เร็วๆตามมา
ตาม
ตามพี่แคนมา เร็วๆเร็วๆ
นั่นนั่นละ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
แป๊บนึงนะ
เขาวนดัดตีน เขาวนดัดตีน
ฆ่ามันสิ
ข้าวหวา
ฆ่าวัวฆ่าวัวเลยอ่า เดี๋ยวพี่แคนเอาให้เดี๋ยวพี่แคนฆ่าให้มาเอาหาย หายไปไหนแล้ว
นี่อ่ะ ว่าเออแล้วล่ะ
พี่แคนทำให้มาพี่แคนตีแป๊บเดียวตาย พี่แคนมีดาบ ไปไหนแล้ว
นี่
โอเค เดี๋ยวเนื้อมามาเอาเนื้อเดี๋ยวพี่แคนไปย่างให้ก่อน
มันมีคุณ
พี่แคนมีเตาเผาปะ มันมืดแล้ว
วะ ไม่มีมีด
มันมืดแล้ว
ไม่มืด
เร็วๆไปบ้านพี่แคนก่อน
บันดีแฟน
ครับไปบ้านพี่แคนก่อน
บันดีแฟน นะนะ
เร็วๆตามมา ตามมายัง